ชมภาพในหลวงพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดพิจิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพรีพระบรมเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมทรงเปิดสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุขณบริเวณโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร ประวัติความเป็นมาของบึงสีไฟ บึงสีไฟบึงน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ที่อยู่คู่กับจังหวัดพิจิตรมาช้านานเป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ของบึงสีไฟในอดีตมีหลักฐานจากสมัยพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยาที่ทรงเห็นว่าจังหวัดพิจิตรเป็นพื้นที่ลุ่มเต็มไปด้วยห้วยหนองคลองบึงโดยเฉพาะบึงสีไฟที่มีน้ำขังตลอดทั้งปีจึงทรงเรียกเมืองพิจิตรว่าโอคบุรีที่แปลว่าห้วงน้ำอาณาบริเวณของบึงสีไฟครอบคลุมพื้นที่ 12,000 ไร่ ปัจจุบันมีพื้นที่ 5,390 ไร่จัดเป็นบึงที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศ โดยมีพื้นที่ติดต่อ 5 ตำบลได้แก่ตำบลในเมืองตำบลท่าหลวงตำบลเมืองเก่าตำบลโรงและตำบลคลองคะเชนบึงสีไฟยังเป็นแหล่งเศรษฐกิจและแหล่งรายได้จากการทำประมงทำสวนบัวและการค้าขาย โครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติในปี 2566 ถึง 2567 บึงสีไฟสามารถกักเก็บน้ำเต็มบึง 100% ในปริมาณ 12.64 ล้านลูกบาศก์เมตร มีเลนปั่นจักรยานรอบบึงระยะทาง 10.28 กิโลเมตร มีการสร้างสนามจักรยาน BMX สนามขาไถสนามปั๊มแทร็กสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาจังหวัดพิจิตรจึงเสนอให้บึงสีไฟเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยพระราชทานชื่อสนามจักรยานว่า สนามจักรยานสราญจิตมงคลสุข หมายความว่าสนามจักรยานเป็นสถานที่ทำให้ใจสำราญเป็นมงคลและสุขสบาย